Elon Musk top form อีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ในตอนนี้นะครับนอกจากจะเป็นเจ้าอวกาศ เจ้าแห่งรถยนต์ไฟฟ้า Elon Musk กำลังจะเข้ามาเป็นเจ้าแห่งโซเชียลมีเดียแล้วนั่นเองเรื่องราวนั้นเป็นยังไงในวันนี้ เรามารับชมกันใน Mystery World กันเลยดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นข่าวที่ฮือฮามากๆนะครับผมที่จู่ๆเนี่ย Elon Musk เองนะครับก็ได้เข้าซื้อ Twitter เลย หลังจากที่ตัวเองเนี่ยนะครับผมก็ based on แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยอยู่ใน Twitter มานานแสนนานนะครับผมก็เรียกได้ว่าเราไม่ได้เห็น Elon Musk ใน Facebook เลยถูกไหมเขาอยู่แต่ใน Twitter นั่นเองนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยมักจะแชร์มีมโพสต์อะไรต่างๆ ก็อยู่ใน Twitter นี่แหละ ซึ่งก็อาจจะมีการแซะๆ Twitter หรือบ่นมีการแบบ fight กันบ้างเล็กๆ น้อยๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมในตอนนี้เองเนี่ย Elon Musk นะครับผมโอ้ใช้เยอะมากใช่ไหมแล้วก็เรียกได้ว่าอยากจะปรับปรุงอยากจะแบบว่าทำให้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงซะบ้างนะครับ เข้าซื้อแม่งเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า ซื้อปุ๊บนะราคาของ Twitter พุ่งแรงกว่า 25%เลย เป็นชายที่ทรงอิทธิพลจริง ๆ แล้วทีนี้นะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้แหละเราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันนะครับ โดย Elon Musk เนี่ยจู่ๆก็เข้าซื้อหุ้น Twitter เป็นจำนวน 9.2%คิดเป็นเงินประมาณ 2.9 billion หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 90,000 ล้านบาทนะครับทำให้เขาเองเนี่ยกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ Twitter อันดับที่ 1 ไปเลยนั่นเอง ซึ่ง 9.2%เนี่ยถามว่ามันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในบริษัทได้ไหมก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะครับแต่ก็มีอิทธิพลมากๆในบริษัท Twitter ก็แล้วกัน เรียกได้ว่ามีสิทธิ์มีเสียงในการออกความเห็นนะครับผมแล้วก็สามารถเหมือนเอาเรื่องต่างๆเนี่ยเสนอขึ้นไปได้นะครับแต่แบบว่าเฮ้ย 9.2%น่ะไม่ได้คิดจะเอาแบบนี้เฮ้ยเราจะเปลี่ยนชื่อ Twitter เป็นทวิตมัสอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับคือมันก็ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในจุดนี้เพราะบางพาดหัวข่าวเนี่ยบอกว่าโอ้ย Elon Musk กลายเป็นผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยอาจจะเข้าใจว่า Elon Musk กลายเป็นเจ้าของบริษัททั้งหมดไปเลย ใครมาแย้งไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าคุณจะเป็นเจ้าของบริษัทจริงๆ แบบใครแย้งไม่ได้เลยเนี่ยต้องมีสิทธิ์โหวตนะมากกว่า 50%เป็นต้นไปนะจะ 51 50.5 หรืออะไรก็ว่าไป แต่ก็เรียกได้ว่าต้องมีมากกว่าครึ่ง ซึ่งแน่นอนเลยครับ Elon Musk ไม่ได้มีแบบนั้นนะครับผม แต่ก็เรียกได้ว่าอ่ะก็กลายเป็นคนที่ทรงอิทธิพลมากๆในบริษัทก็แล้วกัน ซึ่งทีนี้เองเนี่ยหลังจากที่ Elon Musk ได้เข้าซื้อหุ้นเสร็จปุ๊บนะตัวของเขาก็ร่ำรวยขึ้นในทันทีเลยถูกไหมเพราะว่าราคาดีดขึ้น 25%เลยก็เรียกได้ว่าโอ้โห คนอะไรมันจะขนาดนั้น แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ย Elon Musk นะครับผมก็ทำโพลขึ้นมาเลยนะเฮ้ยอยากให้ Twitter มีปุ่ม edit หรือเปล่าเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าผู้คนเนี่ยก็มาตอบกันมากมาย เกือบจะ 3 ล้านเสียงเลยนะครับว่าต้องการให้ Twitter มีปุ่ม edit แล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ย Elon Musk เองนะครับผมก็ได้ตั้งคำถามมาเพื่อที่จะ challenge ตัวของ Twitter มาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้าซื้อหุ้นแล้วนั่นเองนะครับอย่างการที่เขาเนี่ยตั้งคำถามมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาว่าแบบเฮ้ยไอการที่เราจะมี freedom of speech เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งของประชาธิปไตยเลยหรือเปล่าเนี่ยทุกคนควรจะแบบพูดอะไรก็ได้ดิวะ แล้วแบบว่าถามคนใน Twitter ไปซึ่งก็มีคนมาร่วมโหวตกว่า 2 ล้านคนว่าเชื่อป่ะว่า Twitter เนี่ยแบบทำตามหลักการนี้ Twitter ให้ผู้คนมี freedom of speech จริงๆไหม คนก็มาตอบเลย 70% ว่าไม่นั่นเองครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการโพสต์ถามมาอีกว่าเฮ้ย Twitter Algorithm เนี่ย Algorithm ที่ใช้ suggest สิ่งต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันควรจะเป็น Open Source ให้ทุกคนได้เห็นไหมเรียกได้ว่ามันจะได้เป็นแพลตฟอร์มเพื่อสังคมเป็นแพลตฟอร์มเพื่อโซเชียลอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกได้ว่าคนโหวตเนี่ยล้านกว่าคนนะครับ 80% เห็นด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าพอโหวตมาดังนี้เนี่ยในวันนี้เองเนี่ยนะครับข่าวล่าสุดเลยเนี่ยก็จัดการซื้อแม่งไปเลยนะก็เรียกได้ว่าอีลอน มัสก์ก็น่าจะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ Twitter ได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับอันนี้สิ่งที่ต้องกลัวเลยเนี่ยคือใครล่ะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กยังไงนะครับผม Facebook ยังไงนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ย Twitter ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลที่เรียกได้ว่ามีความอิสระมีความเสรีมากกว่า Facebook ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่มันก็ยังมีการปิดมีการขวางกั้นอะไรหลายๆอย่างอยู่ ซึ่งอีลอน มัสก์ถ้ามาแบบนี้เนี่ยแล้วก็โอ้โหตั้งหน้าตั้งตาจะทำให้ Twitter มันเป็นแพลตฟอร์มที่โปร่งใสมากขึ้น แล้วก็มีความฟรีมากขึ้น มีความแบบเปิดเผยมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ใช้โซเชียลมีเดียคือการที่เราจะมีสิทธิ์ในการพูดอะไรก็ได้ถูกไหมแล้วก็ความโปร่งใสของข้อมูลว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลเนี่ยไปขายนู่นไปขายนี่ ถ้าอีลอน มัสก์สามารถทำแบบนี้ได้จริงๆอ่ะผมคิดว่ากระแสสำคัญเลยเนี่ยผู้คนจะย้ายมาจาก Facebook เนี่ยเข้ามา Twitter เยอะขึ้นมากๆแบบมีนัยสำคัญเลยนะครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก Facebook เองอ่ะอยู่ไม่สุขอย่างแน่นอน Twitter จะได้รับคนใช้เนี่ยมากขึ้นอีกมากมายแล้วหุ้นก็คงจะดันเพิ่มอีกอีลอน มัสก์ก็รวยขึ้นไปอีกก็เรียกได้ว่าโอ้โหชายคนนี้แม่งมือทองจริงๆนะมาทำอะไรเนี่ยทุกอย่างก็ดูจะเป็นแบบสิ่งที่มันดีไปหมดเลยนะก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมก็สนับสนุนเหมือนกันนะครับผมถ้าอีลอน มัสก์จะทำตามที่เขาพูดจริงๆนะถ้าแบบมันไม่ได้มีเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้นะครับผมตอนนี้ถ้าดูจากแบบเบื้องต้นเนี่ยที่เห็นกันมาก็เรียกได้ว่าเป็นแนวทางที่ดีแล้ว Twitter เองเนี่ยก็น่าจะมาในแนวทางนี้ตามอีลอน มัสก์ด้วยเพราะว่ากระแสสังคมก็มาในทางนี้ถูกป่ะแบบคนโหวตเป็นล้านคนน่ะมันก็ต้องฟังกันหน่อยแล้วล่ะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีหัวเสียงแล้วไงมีอีลอน มัสก์เป็นหัวเสียงแล้วก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าอีกในช่วงแบบปีหรือ2ปีเนี่ย Twitter จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยและการแพร่กระจายของข้อมูลการแพร่กระจายของข่าวสารก็จะ flow ขึ้นมากๆมีการปิดกั้นที่น้อยลงนะครับทำให้เราได้เห็นความจริงมากขึ้นก็ต้องขอบคุณถึงชายคนนี้เลยนะครับผมท่านศาสดาผู้พัฒนาโลกแห่งเทคโนโลยีอย่างอีลอน มัสก์นั่นเองครับยังไงซะก็อย่าลืมไปติดตามเฮียแกนะครับผมตอนนี้เฮียแกเนี่ยก็มียอดติดตามกว่า80ล้านคนใน Twitter แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับเราอาจจะไปลองวิเคราะห์บทความนี้วิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าซื้อ Twitter ตรงนี้มาเพิ่มให้แต่เรียกได้ว่าตอนนี้มันเป็นการวิเคราะห์แบบผิวเผินก่อนละกันนะครับถ้าเราได้ข้อมูล insight ถ้าเราไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มมาได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอนก็เรียกได้ว่าหวังว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็หวังว่าอีลอน มัสก์จะสามารถเปลี่ยนแปลง Twitter นะให้มันโปร่งใสขึ้นให้มี Freedom of Speech มากขึ้นแล้วก็มีปุ่ม Edit ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเฮียอีลอน มัสก์ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ